สวัสดี FV มนุษย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Active FPV Channel สวัสดีครับ ผมคือน้องมาร์คไฟ มอเตอร์เอซิดนะครับ มาวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ แน่นอนละเกี่ยวกับเจ้าลำนี้ด้วย และสถานที่นะครับ สวยงามมากแท้แดม สนามในฝันของนักบินโดรนทั่วโลก โอ้ขนาดนั้นเลยทีเดียว วันนี้นะหัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ นั่นก็คือโดรนไม่เทพนะครับลำนี้แหละนะไม่เทพนะ แล้วก็ฟรีสไตล์ก็ไม่เก่งด้วยนะครับโดรนก็ธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วท่าทางก็ไม่มีด้วย เอาละเราจะบินอย่างไรนะให้มันน่าดูนะครับ สนามนะครับมีทั้งพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนวต้นไม้นะ มีพื้นที่ที่ให้เราสามารถบินเหนือต้นไม้ได้ แล้วก็บินลงมาบริเวณด้านล่างได้นะครับ โดรนวันนี้นะที่พี่ไม้ใช้นะครับลำนี้เลยนะ นั่นก็คือ Mark 5 พี่ไม้มั่นใจว่าน้องๆต้องเคยเห็นกันละนะ เป็นเฟรมที่ใช้ในการบินฝึกซ้อมฟรีสไตล์ทั่วไปนะครับ flip roll ตีลังกาได้ แต่วันนี้นะครับพี่ไม้ก็จะเน้นนะครับมา training เกี่ยวกับการบินเข้าช่องแคบต่างๆ เห็นไหม มันมีให้เราสามารถฝึกได้เยอะแยะเลยนะ ดูตามนิ้วพี่ไม้นะ ช่องเล็กๆแบบนี้นะ ก็เข้าได้ มันไม่ใช่ว่าจะต้องบินอ้อมบินเหนือแล้วขึ้นไปบนต้นไม้ตลอดนะครับ โดรนที่พี่ไม้ใช้ในวันนี้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง Mark 5 นะครับ ตัวเฟรมนะครับ ราคาถูกมากมากๆนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปขาก็สามารถที่จะซื้อมาสต็อกมาเตรียมเอาไว้ได้นะครับ Receive ใช้ของ Crossfire นะครับ ตัวเฟรมหน้าตาแบบนี้ มอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Exit นะครับ AE 2207 โอ้ยราคาก็สุดแสนประหยัดนะ ก็คือบอกแล้วนะ คือเป็นลำแบบสเปคทั่วไปเลยนะครับ สเปคถือว่าไม่สูงเลยลำนี้ ลำที่น้องๆประกอบกันนะ พี่ไม้มั่นใจว่า <laughs> ค่อนข้างจะสเปคสูงกว่านี้อย่างแน่นอนนะ เสาพี่ไม้ก็ใช้แบบสั้นกระจิ๋วเลยนะเพราะว่าพี่ไม้เน้นก็คือใช้ในการฝึกซ้อมเวลาร่วงหล่นนะครับ พี่ไม้ไม่ต้องการให้มีอะไรที่มันเกะกะเนาะ เอาละประมาณนี้นะครับลำไม่เทพนะ เริ่มต้นเดี๋ยวพี่ไม้จะบินก็คือสร้างรูทเส้นทางให้กับตัวเองบินประมาณตามนี้นะ เข้าไปด้านในนู้นห่างจากที่พี่ไม้ยืนประมาณสัก 200-300 เมตร อ้อมตัวเองนะครับ ก็ใช้ระยะความไกลประมาณนี้แหละ รอบแรกพี่ไม้ก็จะบินช้าก่อน รอบที่ 2 พี่ไม้ก็จะบินเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะ เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ ขึ้นด้านบนบ้างนะครับ อาจจะมีสลับกันนะ ขึ้นบนบ้างลงล่างบ้างอะไรอย่างนี้แหละ พื้นที่ที่เราบินนะครับ เราก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับ จุดนี้มีน้ำอยู่เห็นไหม ก็ต้องระมัดระวังไม่เน้นที่จะบินผ่านช่องทางนี้นะครับ เราจะต้องมาเดินดูแบบนี้แหละก่อนนะ เวลาที่เราจะไปบินที่ไหนนะครับ ใจเย็นๆนะ แล้วทุกจุดเนี่ยมันสามารถสร้างพัฒนาการให้เราได้นะครับ เราอย่ามองแค่ว่ามีต้นไม้แล้วเราก็ต้องบินข้ามบินด้านบนอย่างเดียวนะครับ ลักษณะของช่องนี้นะ เดี๋ยวพี่ไม้เดินไปให้ดูนะ ช่องแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างนะ แต่ตอนที่เราใส่แว่นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแคบมากเลย ดังนั้นการที่เรามาเดินดูเดิน survey แบบนี้ก่อน ดูช่องทางให้เห็นให้รู้ว่าตรงไหนบินได้หรือไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้การซ้อมของเราเนี่ยเรามีความมั่นใจขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะบินไปในจุดต่างๆเนี่ยนะ มันทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะบินเข้าไปนะ ไปลุยกันครับกับหัวข้อในวันนี้นะลำไม่เทพท่าทางไม่เก่ง จะบินยังไงนะครับ ให้น่าดูน่าติดตามนะครับ พร้อมกันแล้วลุยกันเลยครับผม เย้า อากาศดีมาก ไปลุยกันนะ จุดที่พี่ไม้ยืนตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าโล่งนะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ทำให้การบินนะครับ เราสามารถบินได้ไกล หลายคนอาร์มลำแล้วก็จะนำลำขึ้นสูงแบบนี้นะครับ เนื่องจากอาจจะมีความกลัวนะครับ กลัวว่าบินด้านล่างแล้วมันจะชนจะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ฝึกนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะบินได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะ เมื่อเราเริ่มฝึกบินด้านล่างนะครับ ก็จะเริ่มบินช้าๆแบบนี้ก่อน นี่พี่ไม้จะอธิบาย step ไปนะ ตอนแรกก็บินเหนือต้นไม้นะ ตอนหลังก็มาบินต่ำด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่ลงทะเบียนเรียนกับพี่ไม้นะครับ นี่คือบทที่4นะครับ บินเหนือต้นไม้แล้วก็บินลอดต้นไม้นะครับ จากนั้นนะครับ step ต่อไปก็มักจะฝึกท่าทางกันแบบนี้นะ โดยการที่เราจะขึ้นมาสูงแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ม้วนหน้าม้วนหลังนะ ตีลังกาซ้ายขวาแล้วจึงจะลงต่ำนะครับ พอเริ่มที่จะประคับประคองลำได้นะครับ ก็มักจะฝึกท่าทางกันเลย โดยที่ ไม่ได้ฝึก basic ให้ดีก่อนนะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรที่จะ รู้จักอาการลำของเราเนี่ยให้ดีที่สุดก่อนนะ ฝึกหลบหลีกเลี้ยว basic ต้องได้ เข้าหัวข้อในวันนี้กันนะครับนะ ไม่ถนัดท่าทาง ท่าทางไม่เก่ง จะบินอย่างไรให้น่าติดตามมาเริ่มกันเลยนะ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ พี่ไม้ก็จะฝึกบินแบบนี้นะ สร้างรูทเส้นทางให้กับตัวเองนะครับ ตอนนี้พี่ไม้จะบินช้านะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ได้ความเร็วในระดับนี้เราก็หาเส้นทางนะครับ สร้างเส้นทางการบินให้กับตัวเอง ไม่จำเป็นที่มันจะต้องบินกลับเส้นทางเดิมแบบเป๊ะๆนะครับ แต่ก็ให้ใกล้เคียง เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้นะว่าด้านหน้ามันกำลังจะเจอกับอะไรนะครับ มีช่องมีทางแบบไหนบ้าง จากนั้นก็ให้เรานะครับใช้ไหวพริบนี่แหละนะในการเลี้ยวหลบหลีกเนี่ยบินแบบนี้แหละเห็นไหม นะย้อนดูคลิปพี่ไม้นะ คลิปเก่าๆนะสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับพี่ไม้ก็บินสนามนี้แหละนะครับ แล้วก็บินสไตล์แบบนี้แหละบินที่เดิมเส้นทางเดิมเลยนะสำหรับคนที่เรียนกับพี่ไม้นี่คือบทที่5นะครับก็คือให้บินตามเส้นทางแบบนี้นะ จากนั้นพี่ไม้จะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ รอบแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 รอบนี้ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ เพิ่มความเร็วเพราะเราเริ่มที่จะคุ้นชินกับสนามแล้ว
สังเกตดูนะครับ การบินแบบนี้นะ หลบหลีกเข้าช่องนะ ลอดใต้ต้นไม้ คือเราไม่กลัวนะ ไม่กลัวที่จะเข้าไปใต้ต้นไม้เนี่ย ภาพที่ออกมาพี่ไม้ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็น่าดูด้วย ใครที่บินสไตล์แบบนี้พี่ไม้ก็มักจะดูนะ พี่ไม้มักจะดูจนจบคลิปนะ เพราะมันทำให้เห็นถึงพัฒนาการนะครับ การหลบหลีกสติปัญญานะ บินต่ำได้ก็บินสูงบ้างสลับกันนี่ก็คืออยู่ในบทที่ 4 นะครับเนี่ยบินสูงเหนือยอดต้นไม้เห็นไหม เราต้องใช้ทักษะหลบหลีกหาช่องนะครับ ช่องแบบนี้เข้าไปเลย แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับน้องๆที่บินสูงก็คือแบบสูงลิ่วเลย สูงจนไม่รู้ว่าจะฝึกอะไรดีนะ บางคนบางกลุ่มนะครับก็ฝึกท่าทางตลอดทั้ง flight นะครับ โดยที่ยังขาดนะครับในเรื่องของ basic นะพอเราทำท่าทางเสร็จแล้ว ก็ไม่รู้จะบินต่อยังไงให้มันดูสวยงามต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นนะการฝึกบินตามเส้นทางแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักโดรนของเรามากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมมันได้ดั่งใจมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากนะ แค่เพิ่มความเร็วในการบินนะ จะบินสูงแบบนี้ก็ได้นะ จะบินต่ำลงล่างก็ได้นะครับ จุดหมายปลายทางนะของคนที่บิน FPV นะครับ เกือบ 100% พี่ไม้ย้ำว่าเกือบร้อยนะ ไม่ใช่ร้อยนะ ก็คือการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับ คนที่ฝึกท่าทางจากช้าก็จะเร็วขึ้น คนที่บินเดินทางจากช้าก็เร็วขึ้นนะ คนที่เขาบิน racing แข่งขันนะครับ เขาก็จะต้องทำเวลาให้ดีขึ้นนะ ยกเว้นคนที่บินแนว cinematic นะครับ ถ่ายหนัง ถ่ายโฆษณา หรือว่าถ่ายงาน production แบบนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ แต่พี่ไม้พูดถึงคนทั่วไปที่ฝึก FPV นะครับ ปลายทางก็คือความเร็ว เอาละตอนนี้พี่ไม้ก็จะเพิ่มความเร็วและอาจจะมีท่าทางบ้างนะครับ roll นะ ซึ่งก็เป็นท่าพื้นฐานเลยนะครับ ก็มี roll นะครับ แล้วก็มีลักษณะของ flip แบบนี้นะครับ รวมถึง split S ด้วยนะ ก็เป็นท่าที่พื้นฐานนะครับ หลายคนก็ทำได้อย่างแน่นอนนะ ลุยกันต่อเพิ่มความเร็วนะ ขึ้นบนเข้าช่อง แล้วก็มี roll บ้าง มี flip บ้าง shoot ลำ split S นี่คือท่าทางพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะครับนะเข้าในหัวข้อของวันนี้ที่เราพูดคุยกันนะลำของเราไม่เทพนะ แล้วก็ท่าทางของเราก็ไม่ดีไม่เด่นไม่เก่งนะครับ เราจะบินยังไงให้น่าดูนะครับ พี่ไม้ก็แนะนำนะ นั่นก็คือวิธีการบิน flow แบบนี้แหละนะครับ shoot ลำนะ แล้วก็หลบหลีกพยายามหาช่องแคบต่างๆ แล้วก็ฝึกเข้าไป ทั้งสูงทั้งต่ำนะ มองทุกจุดให้เป็นเหมือนสนามซ้อม ลงล่างแบบนี้ก็บินตามเส้นทางไปเห็นไหมครับ การบินแบบนี้พี่ไม้บอกเลยนะว่ามันดูแล้วน่าติดตามนะครับ ดูแล้วมันเหมือนกับมีอะไรให้เราลุ้นต่อไปว่ากำลังจะไปในทิศทางไหน ส่วนท่าทางแบบนี้ใครจะทำได้หรือไม่หรือทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ใส่เข้าไป ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความถนัดของตัวเองนะครับ ค่อยๆฝึกเพิ่มเติมเข้าไปทีละท่า2ท่าง่ายๆ flip บินไปต่อ แล้วพี่ไม้ก็จะกลับมาเข้าช่องเหมือนเดิมเห็นไหม บิน loop แบบนี้แหละนะนี่พี่ไม้บินมา 4 ปีแล้วนะ บินแบบนี้แหละเส้นทางเดิมๆเลยนะครับนะอย่าไปเบื่อมันนะอย่าไปแบบรู้สึกว่าโอ้ยไม่มีอะไรให้เราซ้อมเลยคือในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยนะสนามเดิมสถานที่เดิมบินกัน10คนนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็แตกต่างกันดังนั้นเราต้องออกแบบโจทย์ในการฝึกซ้อมแล้วก็ใช้สถานที่ใช้สนามที่มีนะ ออกแบบการฝึกซ้อมให้ได้มากที่สุด นะแค่นี้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับลุยกันต่อนะดูนะพี่ไม้ก็เน้นแค่ shoot ลำขึ้นไปนะ roll แล้วก็ split S roll แล้วก็ split S นะครับ ไม่ได้มีท่าอะไรที่ยุ่งยากหรือสลับซับซ้อนเลยนะแต่เน้นก็คือการหลบหลีกแล้วก็ความเร็วนะครับ ซ้อมแบบนี้เวลาที่ลำร่วงหล่นชนนะเสียหายน้อยนะ 3-4 ปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีค้างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ปีนขึ้นไปเก็บนะเตรียมอุปกรณ์เตรียมเชือกเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับในการที่เราจะไปเก็บกู้ลำกลับคืนมานะครับแต่สิ่งที่มั่นใจได้เลยก็คือมันจะไม่เสียหายหนักนะครับแล้วก็มันจะไม่สูญหายอย่างแน่นอนนะถ้าเราไม่ไปบินเหนือน้ำต้องหักห้ามใจ โอเคประมาณนี้นะลองฝึกกันดูนะครับพี่ไม้มั่นใจถ้าน้องๆตั้งใจจริงนะครับใช้เวลาไม่นานจนเกินรออย่างแน่นอนนะครับแค่มีความอดทนนะครับแล้วก็มีระเบียบในการฝึก สำหรับใครที่ฝึกไม่ได้บินไม่เป็นสักทีนะครับก็ทักหาพี่ไม้ได้ตลอดเวลานะครับ Line ID Active Image ครับนะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับใครที่อยากจะลดเวลาในการเรียนลดความเสียหายสังเกตดูนะเวลาที่พี่ไม้บินนะครับพี่ไม้จะเน้นก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับบินไปต้องบินกลับมาให้ได้พี่ไม้จะไม่ค่อยเน้นท่าทางอะไรที่โหดๆอาจจะมีบ้างนะครับที่พี่ไม้ซ้อมแต่พี่ไม้ก็ไม่ได้เน้นที่จะให้น้องๆต้องทำตามนะครับเนื่องจากพี่ไม้อยากจะให้น้องๆเนี่ยบินด้วยกันให้นานที่สุดนะคนที่บินแบบโหดๆฝึกท่าจัดๆเนี่ยสุดท้ายแล้วพี่ไม้รู้สึกว่า บินได้ไม่นานนะปี2ปีแล้วก็เลิกกันไปนะครับแต่ถ้าใครที่มีงบประมาณไม่ว่ากันนะขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ส่วนตัวพี่ไม้เองเนี่ยพี่ไม้ก็รู้ตัวดีนะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณมากมายนะครับดังนั้นพี่ไม้ก็จะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเพื่อให้ได้มีโดรนเอาไว้บินยาวๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับน้องๆได้นะครับลองฝึกกันดูนะติดขัดจุดไหนทักหาพี่ไม้ได้ตลอดเวลานะครับ Line ID Active Image นะมาเล่นมาเรียนมารู้นะครับมาโบยบินไปด้วยกันเจอกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผมโย่ สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC Active FPV ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิด สามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คอมเมนต์ได้ แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรน ทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรน ข้อกฎหมายเบื้องต้น การใช้งานอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริง บินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัย บินอย่างไรให้เป็นไว เทคนิคการบินต่างๆ เริ่มต้นบิน FPV อย่างไร การฝึกบิน Simulator ด้วยโปรแกรมจำลอง การประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเอง การตรวจเช็คอาการ การซ่อมบำรุง และคลิปอื่นๆ อีกมากมายกว่า 200 คลิป อัปเดตคลิปใหม่ๆ ตลอดทั้งเดือน หากน้องๆสนใจ สมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox Page ได้เลย ค่าสมัครเพียง 990 บาท ตลอดชีพ ถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆ มาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกัน จะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ